เทโอไปไหน ฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารเด้อค่ะ ช่วงประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะ แม่ดาและครอบครัวก็ได้เดินทางไปเยียวิก เพื่อสิพาน้องเทโอกับพ่อบ้านไปฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนที่ว่านี่ก็คือวัคซีนก่อนสิเดินทางไปเมืองไทยค่ะ ต้องฉีดวัคซีนสิบสี่มื้อก่อนเดินทางไปเมืองไทยค่ะ แต่แม่ดาก็เดินทางประมาณต้นเดือนธันวาพู้นล่ะค่ะ
อืมบ่ได้
มาถึงเมืองเยวิกแล้วค่ะ เมืองนี้อยู่บ่ไกลจากที่แม่ดาอาศัยอยู่ดอกค่ะ ขับรถประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาที หรือห่างกันประมาณ สิบสอง กิโลค่ะ มาถึงแล้วก็หาที่จอดรถค่ะ สิบอกว่าในเมืองใหญ่ในประเทศนอร์เวย์ เวลาจอดรถก็สิเสียค่าจอดรถเด้อค่ะ จอดรถไว้แล้วก็สิพากันย่างข้ามทางม้าลายค่ะ ไปอยู่อาคารตรงข้ามกับที่จอดรถค่ะ อยู่นี่อาคารนี้ชื่อว่า Rådhus เป็นอาคารของทางเทศบาลหรือเมืองเยวิกนี่ล่ะค่ะ พวกแม่ดากับพ่อบ้านก็บ่เคยมากันจักเทื่อ ก็เลยพากันย่างหาทางเข้าค่ะ แต่ที่ไหนได้อีกทางเข้าก็อยู่อีกทางหนึ่งค่ะ เบิ่งแหมค่ะ หิมะแทบบ่มีเลย ขนาดห่างกันแค่สิบสองกิโล บัดบ้านแม่ดานั่นนะหิมะจนว่าสิท่วมบ้านแล้ว มาฮอดก็มานั่งท่าค่ะ คุณหมอเขาสิเช็กประวัติว่าได้รับวัคซีนอิหยังมาแหน่ น้องเทโอได้ฉีดเข็มหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้แบบกินไปหลอดหนึ่ง ส่วนพ่อบ้านฉีดสองเข็มแล้วก็ได้แบบกินค่ะ นี่ล่ะค่ะค่าวัคซีน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก โครนสำหรับสองพ่อลูก ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทค่ะ ฉีดแล้วก็ต้องรอเวลาสักยี่สิบนาทีค่ะ เพราะว่าเขาสิเบิ่งว่ามีอาการแพ้บ่ แต่เบิ่งจากอาการแล้วคือสิบ่แพ้ดอกค่ะ แม่ดาก็คุยกับพ่อบ้านว่าถ้าลูกมีอาการแพ้มื้อนี้ก็ให้อยู่บ้านกับข้อยเด้อว่าซั้น แต่แล่นไปแล่นมาอยู่จั่งซี้คือสิบ่แพ้ดอกค่ะ คุณหมอก็ถามแม่ดาว่าเจ้าล่ะบ่ฉีดวัคซีนนำเขาบ่ ตอบอย่างมั่นใจกับคุณหมอเลยค่ะบ่ดอกค่ะ
อืม
ข้อยเป็นคนไทย ข้อยบ่แพ้ ข้อยบ่เป็นหยังดอกค่ะ บ้านเกิดเมืองนอนข้อย หมอก็เลยหัวขวนข้อยค่ะ
นะ
ฉีดวัคซีนรอเบิ่งผลเรียบร้อยแล้วก็เลยพาลูกไปส่งโรงเรียนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่ ก็สิให้เพิ่นไปเล่นกับหมู่เพิ่นก่อนค่ะ ค่อยสิไปรับกลับบ้าน ส่งลูกไปโรงเรียนหาหมู่แล้วก็เลยพากันกลับบ้านค่ะ แม่ดามาฮอดบ้านก็ถามพ่อบ้านว่าหิวบ่ พ่อบ้านบอกว่ายังบ่หิว ส่วนแม่ดานั่นเริ่มหิวแล้วค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้า ไปได้บักหุ่งจากร้านไทยมาค่ะ ก็เลยคิดว่ามื้อนี้อยากกินตำส้มค่ะ สิตำแบบเผ็ดๆนัวๆส้มๆ กินแบบเวลาเราไปเกี่ยวข้าวไปดำนานำไร่นำนาบ้านเราน่ะค่ะ คิดอยากจั่งซั้น ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วแม่ดาก็สิเอามาสับค่ะ ก็สิสับๆให้ทั่วๆ แล้วก็สิใช้แนวขูดขูดเอาค่ะ แต่กี้อยู่บ้านเราประเทศไทยแกนบักหุ่งบ่กินเด้อค่ะ แต่อยู่นี่บ่กินแต่เม็ดกับเปลือกค่ะ ผักกินแกล้มมื้อนี้ก็สิมีผักขาค่ะ แล้วก็บักแข้ง บักเขือพวงค่ะ แล้วก็เม็ดสะตอค่ะ มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆเลยค่ะ ข้อยก็สิเอามาแกะล้างให้สะอาด สะเด็ดน้ำเตรียมไว้ค่ะ ก็สิล้างบักเขือเทศกับบักนาวไว้นำค่ะ กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ อันนี้ซื้อสำเร็จมาจากร้านค้า เขาแช่แข็งไว้ แม่ดาก็ออกมาจากช่องแช่แข็งนั่นล่ะค่ะ ใส่หม้อที่น้ำมันยังบ่ร้อนเด้อค่ะ แต่ว่าเปิดไฟอย่างแรง ใช้ไฟกลางๆค่ะ การที่เราใช้ไฟกลางในการทอดนี่ สิเฮ็ดให้ทางในสุกค่ะ เพราะว่าข้างในมันหนาวมันแข็งอยู่เดะค่ะ เราต้องใช้ไฟกลางในการทอด คันใช้ไฟแรงกุ้งเราสิไหม้ก่อนค่ะ มื้อนี้สิใช้พริกแห้งตำส้มค่ะ ก็สิมีกระเทียม กระเทียมจีนนี่ล่ะค่ะ ตำพริกให้ละเอียดแล้วก็สิใส่เส้นบักหุ่งลงไปค่ะ แม่ดาอยากตำกินคืออยู่ปลายไร่ปลายนาบ้านเรานั่นล่ะค่ะ ก็เลยสิบ่ใส่เครื่องหยังหลายดอกมื้อนี้ ตำเส้นบักหุ่งให้เข้ากับบักพริกซะก่อนค่ะ แล้วแม่ดาค่อยสิมาปรุงเครื่อง ก็สิเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ อันน้ำปลาร้านี่ก็เป็นน้ำปลาร้าสุก ซื้อมาจากร้านไทยนั่นล่ะค่ะ ในใจคิดก็อยากได้ปลาร้าต่อนบ้านเราพู้นแหล้วค่ะ พอได้ฉีกแหน่ น้ำปลาร้าแล้วก็สิใส่ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็สิใส่น้ำปูจักหน่อยค่ะ อยากได้ส้มส้มก็สิบีบบักนาวลงไปจักเปื่องครึ่งค่ะมื้อนี้ สิเอาแบบเผ็ดเผ็ดส้มส้มนัวนัวค่ะ ก็สิใส่บักเขือเทศนำจักหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นบักเขือเทศเชอรี่นั่นล่ะค่ะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ก็ยั่วตั่วค่ะ ตำให้เครื่องเข้ากันดีดีค่ะ ยั่วเข้ากันดีแล้วบัดทีนี้ก็มาชิมเบิ่งค่ะ ว่าขาดอิหยังบ่ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วค่ะ แซ่บนัวพอดีเลยค่ะ มาค่ะ บัดทีนี้ก็เทใส่ถาดเลยค่ะ พร้อมกุ้งทอดของเรา แล้วก็ผักสดสดค่ะ มื้อนี้มีแต่แนวหอมหอมเลยค่ะ จากนั้นก็มีอีกอย่างค่ะ แคบหมู อันนี้ก็แม่ดาตากแห้งไว้ เวลาสิกินก็เลยเอามาอบเอาค่ะ เป็นจั่งใดคะ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ กินข้าวกับแม่ดาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะทุกคน